สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวด่อนคนโก้แล้วครับ น้ำลงหลายพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็วันที่ 23 ธันวาคมครับ บ่าวด่อนก็บ่ได้มาไหลมองโดนแล้วพี่น้อง เพราะน้ำก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงครับ น้ำเที่ยวขึ้นเที่ยวลง ปลาก็เลยบ่มาครับมื้อนี้ ปลาขาวน้อย ปลาเปี้ยนเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมานิดๆ ครับมื้อนี้ครับ เฮือหลายเด้พี่น้อง หลายลำอยู่มื้อนี้ นี่บ่าวด่อนไปซื้อมองมือสองมาครับ มองมือสอง มอง 3 ชั้นครับ 14 เส้น 5 เส้น แล้วก็ 3 เส้นครับพี่น้อง อยู่เฮือครับ พอแล้วกำลังแต่งครับ สิไปลองเบิ่งพี่น้อง มองมือสอง ขาดแน่ มองยาวประมาณ 300 เมตรแหละครับ 300 เมตรครับ ความยาวครับ มองมือสองพี่น้อง เจ้าของเพิ่นตายครับ เพิ่นเฒ่าครับ มักมองหลาย เพิ่นซื้อมาเฮ็ดไว้หลาย แต่เพิ่นก็ใส่มาโดนแล้วล่ะครับ ใส่มาโดนละ บ่าวด่อนก็ไปซื้อเพิ่นมาครับ ว่ามอง 3 เส้นบ่าวด่อนบ่มีครับ มีแต่ 3 เส้นครึ่ง อยากได้มอง 3 เส้นมาลองเบิ่งครับ พอแล้วกำลังแต่งให้อยู่ครับ เอาพี่น้องค่อยมาลุ้นนำบ่าวด่อนครับ บ่าวด่อนเป็นไรครับ สาวขึ้นเฮือครับ แล้วพี่น้องคือมองมือสองครับ มอง 3 ชั้นพี่น้อง ซื้อมาละใหม่ๆ ล่ะครับ แต่ว่าเป็นมองเก่าเพิ่นครับ มองมือสองครับ มีขาดแน่ล่ะครับ มองมือสองครับ มอง 3 เส้นนะพี่น้อง 3 เส้น 5 เส้น แล้วก็ 4 เส้นด้านหน้าครับ 5 เส้นอยู่ด้านกลางครับ 3 เส้นอยู่ด้านหลังพี่น้อง ซื้อมา 200 พี่น้องไปลุ้นนำกันครับ ว่าหมานบ่ครับรอบนี้ครับ มองมือสองครับ ไปครับ ลุ้นนำกันครับ มองมือสอง ปลาขาวน้อยแล้วพี่น้อง คันมองน้อยก็ได้ แต่ว่าบ่าวด่อนคิดว่ามองของแล้วพี่น้อง ย่านเห็นมอง คุณมองอยู่ทางโดนครับ เออ มองน้อย มองน้อย เด้ มีปลาขาวแล้วตัวพี่น้อง อ่ะ ตัวแรกนี่ปลาขาว ตัวสอง เด้ ผมซื้อว่ามองน้อยอีหลีพี่น้อง นี่ตัวน้อยๆ เนาะ อีกตัวหนึ่งอะ มองน้อย มองน้อย โอ้ เด็กดีใช่ปะ บ่เห็นละบาดนี่ โอ้ ปลาเป้าก็มี ปลาเป้ามาตลอดเลย สอง หากินปลาน้อยไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าน้ำน้อยครับ ปลาใหญ่คือเข้ามาแล้วครับ โอ้ ปลาใหญ่ครับ น้ำก็เคี่ยวขึ้นเคี่ยวลงครับ น้ำก็ได้ ว่างั้นเห็นหาดแล้ว บัดนี้มาขึ้นอีก บัดนี้ลงมาอีก เริ่มสิหาด เริ่มสิโผล่แล้วครับ คือบ่เห็น คือบ่เห็นบัดนี้ ปลาน้อยก็อึดอยู่พี่น้อง ปลาเป้าอีกแล้ว เจ็บปลาเป้าแท้บัดนี้พี่น้อง ผมถามลักกินปลาครับ มันลักกินปลาเฮา ปลาเฮาถืกมองแล้วมันก็มากัดกิน เสียงปลาเป้าครับ ฟุดฟาดฟุดฟาดอยู่ โอ้ มองของอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ของหลายรอบใช่ปะ ไปว่างคนนะ โอ้ย มองติดอีกแล้วพี่น้อง ติดดูแทบบาดนี่ โอ้ โอ้ มันหยังวะนี่ มันหยัง เป็นหยัง โอ้ ปลาหมูมัน ติดดูแท้ ติดหลายรอบแท้บัดนี้ ไหลวุดๆ อยู่พี่น้อง ฝุ่นมองบ่าวดอนน่ะ โอ้ ไปว่างโพด ไปนอกโพด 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 บ่ได้ไปซื้อมาใหม่อีกพี่น้อง มอง ขอดูสัน คุณ ว่างเกินไป ปลาขาวก็ถืก ปลาขาวก็ได้ ปลาหมูมันก็มี ปลากระถืกอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ก็มี ตัวใหญ่ตัวน้อย โอ้ ติดขึ้นมาดีดีพี่น้อง แต่ว่ามองคอพุ่น บ่ยอมหลุดเลย บ่ยอมหลุดเลยบาดนี้ หาเอ้ย นั่งก่อนพี่น้อง มองบ่หลุด เกาะ เกาะหยังบ่นี่ โอ้ นั่งก่อน โอ้ ปลากะถืกมองกะเกาะบัดเนี่ย เอ้า หลุดก็บ่หลุดบาดนี้ โอ้ ปลาเพี้ย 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 นั่งกลัวก็ดอกเว้ย บ่ยอมหลุด โอ้ ตัวใหญ่ก็มี เป็นไงพี่น้อง โอ้ ปลาขาวอ่ะ แหกหมานให้น้อมองนี่เนาะบัดนี้ หัวขาดซ้ำ ปลาขาวก็ถืก มองกะเกาะ โอ้ ตัวใหญ่มาอีกแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่มาอีกแล้ว ตัวใหญ่อะ โอ้ มองมันใส่ขาดแล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะ พุ้นน่ะ โอ้ ขาดเบิดมองบาดนี้ หลุดละ เสือกขาดแล้วเนี่ย เข้าล่าง นี่ ปลากะถืกดี โอ้ เสือกเข้าล่างยังบ่น้อยเนาะ ขาดอีหลี หลายโพดปลา แต่ว่าเข้าขาดแล้วพี่น้อง เข้าล่างขาดแล้ว เขียน้อยก็หลาย ไว้นี่ก่อน โอ้ ไปวังโพด แหกหมานของใหม่แท้น้อยเนาะ ขาดละ โอ้ ขาดห้อยแท้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ ออกหลายแท้วะ ลุยห้อยอยู่นี่เบิดมื้อบัดนี้ บัดนี้ เสียงหยังน้อบัดนี้ โอ้ ขาดตำบักหลาย โอ้ ปลาเพี้ย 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 โอ้ มองใส่ออกเบิด นี่นี่ เสือกบ่เห็นเลย โอ้ เห็นแล้ว โอ้ ขาดหลายพี่น้อง ขาดหลาย เออ ขอกระดอกกระเดียแท้ ได้บ่ โอ้ย ถามกว่าปากวะ หนวกวะ โอ้ มีแต่ขี้อะ มองขาดเบิดพี่น้อง ของใหม่อะ บ่คุ้มเลยดอกพี่น้องเอ้ย ค้านห้อยตา ห้อยลูก มองขาดเบิด มอง 3 ชั้นได้ทุกรุ่นพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่ ปลาเพี้ยก็ได้ โอ้ย งานหนักเลย งานเข้าเลยพี่น้องมื้อนี้ มองของ มองของ ซื้อมาแหกหมานแท้บัดนี้ ก็ถือว่าได้อยู่ครับพี่น้อง ได้ก็บ่ทอคุ้มอยู่ครับ คันมาห้อยอีกคนละบาทนี่ เพี้ยก็สองโตพอดีล่ะ เพี้ยก็ได้ ถือว่าไปส่ำนี้ก็ได้ ขนาดของนี่พี่น้อง ของสิส่ำใด แต่ว่าไปหาซื้อมาอีกก่อน หาซื้อมองมาอีกสุดครับ มองมือสองครับ มองนี้ก็ซ่อมบ่แล้วง่ายตรงนี้ เพี้ยครับ เพี้ยสองโตนี่พี่น้อง ไว้ขาด ขาด ขาดเงี้ยมองกันเลย เขาเจ้ากำลังกู้ ปลามองน้อยคือกัน เขาเจ้าก็ไหลมองน้อย โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง ค่า 5 เซนบ่นี่ นี่ แต่ว่ามองเละตุ้มเป๊ะ มันก็ปลาเปลี่ยน มันคือบ่ของว่ะ บ่าวดอนคือของว่ะ บ่าวดอนคือของเนาะ นี่ ของใหม่มาลองเนี่ยซั่น นี่แหละครับ คือผลงานครับ ก็ซุ่มน้อยๆ อยู่ประมาณ 2 หรือ 3 โลครับ ตัวใหญ่ก็สี่โต ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ปานใดดอก เพราะว่ามองขาดครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวดอนคนโก้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ไปครับ